ส่วนการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมในภาคเหนือคุณปัดเสรีรักษ์ยังคงตามต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานนี้เราไปดูพื้นที่ต้นน้ำที่จังหวัดแพร่ใช่ไหมครับ ทีนี้พอน้ำหลากลงมาจนถึงจังหวัดที่ลุ่ม ก็มักจะเจอปัญหากับน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งอยู่บ่อยครั้ง ที่สำคัญคือน้ำจากแพร่ไหลมาสุโขทัยนี่ใช้เวลาแค่สามวันนะครับ แล้วจะบริหารจัดการอย่างไรให้ทันน้ำภาคเอกชนและประชาชนเขามีข้อเสนอครับ
นี่คือมวลน้ำจำนวนมหาศาลในแม่น้ำยม บริเวณประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์จังหวัดสุโขทัย ที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่ในช่วงฤดูน้ำหลาก โดยใช้เวลาเพียงสามวัน มวลน้ำจะมาถึงประตูระบายน้ำแห่งนี้ ที่เป็นเครื่องมือบริหารจัดการของจังหวัดสุโขทัย ในการบังคับน้ำหรือชะลอน้ำให้ผ่านตัวเมืองสุโขทัยไม่เกิน ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อป้องกันน้ำท่วม แม้ว่าจะสามารถป้องกันตัวเมืองสุโขทัยได้แต่จุดอื่นยังได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำหลากเกือบทุกปี การผ่านน้ำเข้าสู่พื้นที่ลำคลอง ห้วย หรือบึงต่างๆ ที่เป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำยม จึงเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนและเอกชนในจังหวัดสุโขทัย เสนอเป็นทางออก เพื่อดึงน้ำที่มีจำนวนมากจากแม่น้ำยมในช่วงหน้าฝนไปกักเก็บไว้ และช่วยลดปริมาณน้ำที่จะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านลงได้ เนื่องจากมีคลองสาขาจำนวนมากที่แม่น้ำยมไหลผ่าน
ก็พยายามถ้าแก้ปัญหาได้ก็ที่เราสามารถทำเองได้เป็นรูปธรรมก็คือทำพยายามทำพัฒนาคลองของไส้ไก่หรือของ ธรรมชาติอะให้มันให้มันดีขึ้นให้มันเจริญมากกว่านี้ให้หรือว่าให้มันทะลุปรุโปร่งเพราะสามารถผันเข้าไปเติมเต็มในในในของไส้ไก่ได้นะครับ ประมาณนี้ถ้าถ้ามันเอาไปได้ก็ตัดแต่มันจะตัดยอดน้ำที่น้ำท่วม ในทางโซนล่างของจังหวัดสุโขทัย
ที่ศรีสัตว์เนี่ยรับน้ำได้ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อำเภอเมืองเนี่ยรับได้ประมาณหกร้อย นะฮะห้าร้อยกว่าหกร้อยนะครับคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะ มา หนึ่งพันสองร้อย รับได้หกร้อยยังไงก็ท่วม ถ้าเราสามารถเอาน้ำออกไป ในระหว่างทางเนี่ยคลองสาขามีตั้งเยอะแยะ ถ้าตัดน้ำออกไปตามคลองสาขาตามสาขาเนี่ยได้สักหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตัวเมืองก็ปลอดภัยละ
ชลประทานจังหวัดสุโขทัยได้ร่วมมือกับหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนในการขุดลอกคูคลองต่างๆให้รับน้ำได้มากขึ้น เพื่อเตรียมรับน้ำและบริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำหลาก นอกจากนั้นได้เตรียมเครื่องสูบน้ำในพื้นที่เสี่ยงเพื่อป้องกันน้ำท่วมเบื้องต้น แม้ว่าจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าปีนี้จะมีปริมาณฝนเยอะ แต่ก็เชื่อว่าสามารถบรรเทาปัญหาลงได้
ก็คือจังหวัดสุโขทัยเรานะครับ ประสบภาวะทั้งเรื่องแล้งแล้วก็เรื่องท่วม ทีนี้ช่วง ช่วงน้ำ หลากนะครับ เราก็ต้องเก็บน้ำไว้ช่วงปลายน้ำนะครับ ปลายฤดูเช่นว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยคลองสาขาต่างๆของโครงการชลประทานสุโขทัยนะมีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เราก็ต้องรีบเก็บน้ำไว้ช่วงปลายฤดูน้ำหลากเพื่อเพื่อใช้น้ำไว้ใช้ เพื่อขังน้ำไว้ใช้ในคลองต่างๆ
นอกจากนี้กรมชลประทานเตรียมแก้ไขปัญหาระยะยาวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำของสุโขทัย ด้วยการปรับปรุงคลองผันน้ำยมน่านจากเดิมสามารถระบายน้ำได้หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และการเพิ่มประสิทธิภาพคลองหกบาทจากเดิมระบายน้ำได้สองร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มเป็นห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและแบ่งการระบายน้ำจากคลองหกบาททางที่หนึ่งระบายไปทางคลองยมน่านและทางที่สองระบายไปสู่คลองยมเก่าซึ่งสามารถระบายน้ำได้สองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเข้าสู่ทุ่งบางระกำโมเดลจังหวัดพิษณุโลกต่อไป โดยเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดสุโขทัยได้ในอนาคต ปัด เสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน